นี่ไงจำใจจำใจ
ก็ต้องมาบอกจำใจมาบอกนะนี่ดูสิน้องอ้วนบอกนะคะ
จำใจ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราพยายามบอกคุณผู้ชมก็คือสิ่งดีๆที่มอบให้คุณโดยที่ใช้เงินแค่หลักพันก็ได้ หรือว่าหลักหมื่นนี่คือขายกันสะบั้นหันแหลกของละ500 บาทนี่คุณไปกินกำไรต่อกล่องได้เยอะมากเลย
เป็นธุรกิจ
650
เป็นธุรกิจต่อได้ด้วย
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณ รู้จักคนเยอะก็บอกปากต่อปากก็เท่ากับว่าเราได้กินฟรีแนะนำให้เขาซื้อต่อจากเรานะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือเครือข่ายธุรกิจขายตรงผ่านบริษัทนิวเกซี นะ
ค่ะ ก็ไปซื้อกันเนาะ
ก็ ที่บิ๊กซีลาดพร้าวนะคะก็อยากให้
ค่ะชั้น 5
ก็ไปดูได้ที่นั่นเต็มๆค่ะส่วนเบรกหน้า เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเคล็ดลับสวยๆงามๆกับผู้หญิงค่ะวิธีการดูแลข้อศอก
หัวเข่า
หัวเข่า
ด้วยธรรมชาติน้ำผึ้งธรรมชาติ
น้ำผึ้ง นะคะเดี๋ยวมาพบกันเบรกหน้าค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะกลับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยในช่วงสุดท้าย อย่าคิดว่าฉันลืมสคริปต์ไม่ใช่ <laughs> ดิฉันพยายามแอคเต็มที่ค่ะ เพื่อจะให้คึกคืน
โอเค
นะคะ เราโดนบ่นมาว่าเรานั่งเมาส์กันไร้สาระนะไม่มีอะไรเลยอ้าวมาเบรกนี้คุยเรื่องอะไรเอ่ย
เรามาดูเคล็ดลับความสวยการดูแลข้อศอก
ค่ะ อ่าฮะ
และหัวเข่าด้วยน้ำผึ้งนะคะ
แล้วก็หัวเข่า ค่ะ เริ่มจากตรงไหนเอ่ย
ถึงแม้เขาบอกว่าเนี่ย
อืม
ข้อศอกกับหัวเข่าผู้หญิงเนี่ยจริงๆสำคัญเนาะ
สำคัญ
อืม
สำคัญยิ่งเท่ากับใบหน้า
เพราะว่ามันจะดำกว่าส่วนอื่นถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณพี่เหรอ
ถ้าเกิดว่า เราไม่ดูแลให้ดีๆ มันจะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกอะไรดูแลตรงนี้ดีๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะด้านมันจะดำก็อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แต่วันนี้น้องบีมทำกันบ้านมาอย่างดี เริ่มจากตรงไหน
ทำ ดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> อันดับแรกนะคะเราเช็ดทำความสะอาด
อืม ค่ะ
ข้อศอกและหัวเข่าด้วยน้ำอุ่น
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำผึ้งประมาณ 6-7 ช้อน
ค่ะ
ไปอุ่นอุ่นนะคะไม่ได้ต้มนะคะอุ่นให้
อ่า อ่า
อุ่นนิด
อุ่นพอ
ให้
นึงให้
ใช
อุ่นๆ
อุ่นๆนิดนึง
่อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราก็ เอามาถู
ที่หัวก็สอบ
ที่ข้อศอกและหัวเข่าค่ะลูบไล้ไปประมาณสัก
30 นาที
ประมาณ30 นาทีแล้วเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดด้วยสบู่
อืมรู้สึกว่าใช้สบู่ผสมด้วยใช่ไหม
แล้ว
ใช่ล้างกับสบู่
อืม
ล้างกับ
ค่ะ
อืมอืมล้างกับทำไมต้องล้างกับสบู่ด้วย
สบู่ เพราะว่ามันเหนียวไงคะคุณพี่
อ๋อมันเหนียวไงเออใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนนะคุณ
น้ำผึ้งมันเหนียวไง แล้วผิวเราก็จะนุ่ม
ไม่ถ้าเกิดว่าใครไม่ล้างด้วยสบู่ดิฉันขอเตือนนะคะมดจะมาอยู่กับคุณ <laughs> นอนที่เตียงกับน้องอ้นนะก็จะมาเยือนบ้านคุณ
ค่ะเป็นมีความหวานมีความหวาน
มีความหวานเพราะฉะนั้นขอให้ ดูแลความสะอาดกันด้วยถ้าเกิดอยากจะมีข้อศอกแล้วก็หัวเข่าที่สวยๆค่ะ
ค่ะ
นี่คือวิธีคร่าวๆง่ายๆนะคะแบบธรรมชาติค่ะแต่เรามีธรรมชาติกว่านั้นค่ะก็คือเบต้ากูแคนหรือว่านิวเกซีไลท์พลัสมีสิ่งดีๆมาฝากใช่ไหมน้อง
ธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่
อ้นค่ะเป็นยังไงคะ
กับโรคเบาหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
โรคเบต้าคูแคนเขาบอกว่ามีผลวิจัยทำช่วยในเรื่องโรคเบาหวานโรคหัวใจหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลีย
ค่ะ Australian National University ค่ะดิฉันช่วยน้องนิดนึงค่ะค่ะ
บอกว่า ค่ะ <laughs> เป็นประโยชน์ต่อโรคเบาหวานและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ
ค่ะ
และหลอดเลือดนอกจากนี้ยังทำให้บาดแผลของผู้ป่วยเบาหวานหายเร็วขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแผลแล้วโอกาสหายยากมากๆเพราะฉะนั้นการทานเบต้ากลูแคนเข้าไปนะคะผสมภูคาวเนี่ยจะช่วยให้แผล ไม่ถึงกับหายนะคะแต่คือให้มันแห้งแล้วก็ให้มันดูดีขึ้นแล้วก็จากนั้นก็ค่อยหายไม่ใช่ว่าหายง่ายๆนะคะคนเป็นโรคเบาหวานดิฉันย้ำนิดนึงเดี๋ยวบอกว่าทาน2
อืม
เม็ดทำไมยังไม่หาย
ไม่ใช่
ไม่ได้นะคะ
ยามันต้องใช้ระยะเวลาในการเนาะออกฤทธิ์
ใช่แล้วนี่มันเป็น สารสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่ยานะคะไม่ได้ออกฤทธิ์ทางยาด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขอให้ทุกคนรับทราบไว้ด้วยนะคะไม่ใช่ยารักษาโรคแต่ว่าคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนใช้ใน
ค่ะ
ค่ะ
วงการแพทย์
ค่ะ
นะคะรักษาโรคเบาหวานรักษาโรคมะเร็งด้วยนะ
โรคหัว
อืม
จริงๆจากรายงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติของอเมริกานะคะเพราะว่าเบต้ากลูแคนช่วยปรับภูมิคุ้มกันโรคช่วยกระตุ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเซลล์ภูมิต้านทานร่างกายนะคะเมื่อได้รับ ตรงนี้ไปนะคะเซลล์เม็ดเลือดขาวจะสร้างสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารไซโตไคน์ค่ะสารชนิดนี้สามารถยับยั้งและทำลายโรคโครงสร้างของเซลล์มะเร็งค่ะเหมือนกับว่าเราเป็นโรคมะเร็งจุดใดจุดหนึ่งตรงนี้จะค่อยๆรักษาให้มันเล็กลง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ส่วนที่จะ
เหมือนยับยั้งใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนที่จะงอกขึ้นมาใหม่
ก็ให้มันเล็กลง
ประมาณนี้ ก็มันจะหยุดการเจริญเติบโตของตรงนั้นไปนะคะนี่คือส่วนที่ดีดิฉันแหมพยายามจับข้อศอกจริงๆไม่ใช่เป็นมะเร็งที่ข้อศอก
อืมอืม
แต่ไม่คือพยายามอธิบายคุณผู้ชมให้เข้าใจว่าโอเคนะคนที่เป็นมะเร็งมันจะนะมันจะเชื้อมันจะขยายเร็วมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใช้เบต้ากลูแคนไปมันจะยับยั้งแล้วก็ยับยั้งการเติบโตการแพร่หลายของเชื้อด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ
มีโรคต่อไปอีก
อีกอย่างหนึ่งก็คือเบต้ากลูแคนเรากับโรคเอดส์นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
รายงานการวิจัยหลายฉบับพบว่าผู้ป่วยโรคเอดส์สามารถลดการติดเชื้อได้
อืม ค่ะ
เมื่อได้รับเบต้ากลูแคนอย่างมีวินัยนะคะกลไกการออกฤทธิ์ยังไม่แน่ชัดค่ะแต่ว่าคาดว่าน่าจะมาจากการที่เบต้ากลูแคนสามารถกระตุ้นให้ระบบ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
และยังให้ ทำให้การต่อต้านเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้ดีช่วยให้ผู้ป่วยมีอายุที่
ค่ะ ยืนขึ้นเหมือนผู้ป่วยโรคเอดส์ก็จะมีอายุสั้นนะถ้าเขาทราบว่าเขาเป็นโรคเอดส์เนี่ยยังไงก็มันทำลายจิตใจไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่
ยืนยาวขึ้น ค่ะ ถูกแล้วก็ภูมิคุ้มกันด้วย
ใช่มันจะกระจายเร็วมาก
ใช่เขาทำเชื้อโรคนี้มันไปเขาเรียก
ใช่ค่ะ เขาถึงบอกว่า
ใช่
ทำลาย
ทำลาย
ถ้า
ภูมิคุ้มกัน
เม็ดเลือดด้วย
เป็นแล้วต้องมีกำลังใจเนาะ
ใช
ใช่
่
ต้อง
ค่ะ
ใช่และที่สำคัญถ้าเกิดเราทานเบต้ากลูแกนเข้าไปตัวนี้จะยืดเวลา
มีกำลังใจ
พูดง่ายๆให้เราเสียชีวิต น้อย
ช้าลง
ช้าลงนะดิฉันก็
ยังอยู่บนโลกนี้
และอยู่ได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
นะคุณก็ต้องยอมรับว่ามันยังเป็นวิวัฒนาการที่แบบว่าอย่าใช้รักษาทันทีไม่ได้นะแต่ว่าสารเบต้ากลูแคนตัวนี้เนี่ยสามารถนะคะยับยั้งหรือว่ายืดอายุออกไปได้นะคะนี่คือมีอยู่ในนิวเกซีไลท์พลัสค่ะหรือว่าเบต้ากลูแคนแล้วก็มีส่วนผสมของพลูคาวด้วย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วมีในปริมาณที่สูงมาก
โลกนี้ยังน่าอยู่เนาะ
ใช่ไหม โลกนี้ยังน่าอยู่เหมือนน้องอ้นบอกนะคะเพราะงั้นอย่ารีบไปไหนคนไหนที่ไม่สบายก็อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีทางออกแล้วนะคะเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงนะคะ
อยู่กันก่อนเนาะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกฤทธิ์ทำลายระบบประสาทอะไรโรคจิตทานได้ไหม
โรคจิตทานเยอะๆเลยค่ะคุณ
ดีค่ะทาน
นะ
ค่ะ
ดี
จะทำให้ระบบประสาทคุณกลับมาที่เดิม
ใช่ค่ะ
ดิฉันจะได้ไม่ต้องตอบคำถามคนเป็นโรคจิต ใช่ไหมน้องอ้น
ค่ะ
ค่ะนี่คือจุดสำคัญเลยค่ะนี่แหละค่ะสิ่งดีๆที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เสียดายเวลาหมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้ว
เราอุตส่าห์กระชุ่มกระชวยกระดื้อกระด้ากระดี้กระด้ามาฝากคุณผู้ชมกันแต่ก็เวลาหมดอย่าลืมนะคะมีปัญหาเรื่องร่างกายเรื่องสุขภาพปรึกษาได้ค่ะ B1 Series แล้วก็ Beta Glucan หรือ New KC Life Plus ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ